นี่คือพระพุทธเจ้า5พระองค์ท่ามกลางสายหมอกที่ไม่ต้องบอกหลายคนก็น่าจะรู้จักถึงสถานที่นี้เป็นอย่างดีนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว วัดสวยท่ามกลางขุนเขาและสายหมอก ซึ่งถ้าจัดอันดับวัดสวยในไทยเนี่ยที่นี่ติดอันดับต้นๆเป็นประจำครับ โดดเด่นเป็นสง่าด้วยประติมากรรมพระพุทธรูปสีขาว พระพุทธเจ้า5พระองค์ที่สร้างลดหลั่นกันลงไป ปัจจุบันด้านบนเปิดให้เข้าไปสักการะได้นะครับ จะมีพระประธานประดับคริสตัลสวยมาก อีกจุดที่น่าสนใจคือเจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้ว เจดีย์สีทองอร่ามที่ประดับประดาไปด้วยกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์และลูกแก้วจำนวนมาก เรียกว่าวิจิตรงดงามจริงๆครับที่นี่
คือเขาทำสวยนะเนี่ย คือเป็นประติมากรรมถ้วยชามมาประดิษฐ์อะแต่ว่าสวยเลยอะไม่แน่ใจเขาจะเรียกว่าอะไรดี
แล้วด้านในนะครับยังมีพระบรมสารีริกธาตุครับสามารถเข้าไปสักการะเสริมสิริมงคลกันได้อีกด้วย กับพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่ประดับสวยระยิบระยับจริงๆ ควรค่าแก่การมาเห็นด้วยตาตัวเองครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับถ้าใครไปช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะมีตักบาตรด้วยนะ เรียกว่าสายบุญเนี่ยเมื่อมาที่นี่แล้วได้ทั้งถ่ายภาพสวยๆและได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยครับไม่ควรพลาดจริงๆ